เอาละครับ เราจะไปกันต่อครับกับเกมสองพี่น้องเนี้ยที่ต้องไปหาสมุนไพรเพื่อที่จะไปช่วยพ่อป่วย โอเค ตอนนี้มาถึง EP ที่ 3 แล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมาก โดยเฉพาะคนที่ดูมาตั้งแต่ EP 1 นะ แต่ว่าถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่อธิบายฟังคือ 2 คนเนี้ยเป็นพี่น้องกันครับ โดยที่พี่ต้องบังคับ 2 คนเลยนะ จอยเดียว ไปหาสมุนไพรหรืออะไรสักอย่างที่หมอบอกว่าจะช่วยพ่อได้ ลองหาทางไปก่อนครับตอนนี้ ต้องใช้หัวมากๆ เกมนี้ออกแนวแบบไขปริศนาแล้วก็ชั่วโมงนี้ โคตรบื้อเลยบอกเลย เฮ้ย ฮึบ โดดจ้ะฮึบ สวยงามไหมน้อง พี่กำลังไป เฮ้ย ไปพี่ หยุดได้อยู่ ขึ้นไป โอเค ต่อเนื่องจ้ะเดี๋ยวนะ ขวาเป็นตัวน้อง ซ้ายเป็นพี่ โอเคจ้ะ เฮ้ย อะไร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 อะ ยักษ์เหรอ เป็นไม่ได้ครับ แต่ว่า EP ที่แล้วเจอยักษ์ใจดีนะ อาจจะมีหลาย อะไรบุคลิกและนิสัย เฮ้ย อยากน่าสนใจอ่ะ ขอลงไปดูปลาตัวนี้ก่อน ปลาคราฟหรือเปล่า ไอดี เราควรทำอย่างนี้หน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า ไปจ้ะ เหมือนมีบันได ฮึบ โอ้ยโอ้ยบังคับยากนะ ดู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 เนาะ เหมือนจะมาถูกทางแหละ Let's go อะไรอ่ะ ขวาดีกว่า เสียงที่ยักษ์เจ้ายักษ์สองตัวนั้นเคาะเริ่มใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนมีสองลูกเล่นเลย ฮึบ ยังจับไม่ได้ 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 โอเค ยังไม่ต้องใช้ตอนนี้ ได้ไหมพี่ พี่ดึงได้ไหม ไม่ได้วะ เอาละ โหเพียบเลยไม่ใช่แค่2ตัว กำลังขุดหาอะไรกันไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า บอกเลยว่าโคตรงง อุ๊บ แต่ยังไงต้องให้ตัวพี่มาลองก่อนครับ ให้น้องเสี่ยงไม่ได้ อุ๊บ นี่มันไม่จับไอ้นี่ให้พี่เลยนะ ลองชี้ไปทางไหน อ้อ เป็นไปได้ไหมอ่ะขี่คอ ฮึบ ฮึบ ไม่เห็นไม่เห็นมุมนี้ เอาไม่ได้ขี่พี่ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยมองข้ามอะไรไปอ่ะ โอ้ <laughs> เดินยังไม่ได้ไม่ดีเลย ทางนี้เรายังไม่มาครับอาจจะมีอะไรให้เราต้องหยิบก็ได้ เฮ้ย ได้ไหมพี่ไม่ได้ ปลาเหรอ กลับมาทางที่เราไปตะกี้เลยครับ ปลาพวกนี้ก็ไม่น่าจะ ใจเย็นนะครับต้องค่อยๆเนิบๆเลยตอนนี้คิดอะไรไม่ค่อยออกอะ แต่อยากมาเสพเนื้อเรื่องเสพภาพมันครับคิดถึงมันเล่นหลายวัน แต่เขาว่าเกมนี้จบมันเศร้าอะ พี่โดนสปอยมาแล้วอะบ้าไปแล้ว แต่ว่าจบเลยยังไม่มาครึ่งเกมเลยเนี่ย <laughs> EP ละ20 นาทีแล้วไปได้นิดเดียวเอง แต่พี่บอกเลยพี่เดินไม่คล่องว่ะ ตรงนี้แหละลูกเล่นเนี้ยแหละ โห กดผิดฝั่งมาตลอดโอ้โห ไม่ได้จับไม่ชินครับไม่ได้เล่นนาน อึ๊บ มันดันไม่ ไป โอ้ อะไรอ่ะ เข้าใจละ อันไหนตัวน้องอันไหนตัวพี่วะ อึ๊บดันไว้ได้หนู โอเคได้แล้วอะโอเค จับไว้แป๊บนึงจับไว้แป๊บนึงหนู จะไปถึงไหนอะน่ะ หรือว่ามันค้างไว้แล้วอ๋อมัน สับสน เข้าใจละเหมือนว่ามันจะค้างเลยเมื่อกี้มันเป็นเกลียวมันเป็นเฟือง และตอนแรกที่พี่จับไม่ได้คือพี่จับผิดฝั่งกันมาตลอดเลย น้องมันต้องด้านขวาโอเคพี่ด้านซ้าย อึ๊บ โอเคหมุนยาวแหละ หนูไปก่อนเลย ปึ๊บ เกาะน้องได้ปะวะ ไม่ได้นะ โอเค ขุดหาอะไรหาทองเหรอหรือขุดสร้างเป็นถ้ำเป็นบ้าน น้องฝั่งขวาใช่ไหมโอเค พี่ฝั่งซ้าย โอเค ช้าแต่มาได้ก็ถือว่าโอเคนะ อึ๊บ หมุน โอเค อ้าวต้องมีคนหมุนไว้ตลอด ไปละ แล้วไงจ๊ะ เฮ้ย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  แป๊บนึงน้องพี่จับเชือกก่อน Let's go ดีไปไป มันจะเลี้ยวโค้งไปทางนู้นนะ น้องก็เหมือนจะต้องวิ่งอ้อมตามมันนี้ ฮึบ สวยงามจ้ะ ฮ่า ปล่อย ปล่อย ไงต่อพี่หมุนเชือก อ้อ ก่อไว้ตัวเล็กไป โอ้สุดยอดเลยว่ะ เอาเรื่อง ตัวเล็กต้องไปหมุนอันนี้พี่ต้องเกาะเชือกด้านนี้ โอเค สุดยอดแยกประสาทจัด ไอตัวข้างล่างก็ไม่สงสัยเราเลยฮ่าฮ่า เยี่ยม โดดถึงไหมไม่ถึงไกลไป แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ส่งเชือกมาให้ พาม โดดทางนี้ เย้ เกาะจ้า เฮ้ยทางนู้นทางนู้นทางนู้น อึบ อึบอึบ สุดยอด รอดแล้วไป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 ดีใจว่ะ อย่างผิวอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะพี่ขอ10 วิ พร้อม ปึ๊บปึ๊บไปพี่ไป พ่อเราจะต้องหายดี หวังว่าปึ๊บ ปึ๊บ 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 ขวาเป็นน้องซ้าย ขวา ซ้ายโอเค ฮึบ โอเค นี่ปีนได้มั่ง ฮึบ สุดยอด โอ้โห ไป พี่ขึ้นได้ไหมวะ เอ้ยจะดีเหรอ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะซ้าย อึ๊บโอ้ โห แยกประสาทจัด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใครซ้ายอ๋อ เข้ามา โอเค ฮู้ นี่ไง อึ๊บ อึ๊บ อะไรแล้วนะ โอ้โหทางนู้น ขวาเป็นน้องพี่เป็นซ้ายนะโอเค ฮึบ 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 โอเค เอาทีละตัว ซ้ายมาจ้ะพี่ฮึบ ไปหนู เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ <laughs> นึกว่าเกาะได้คิดเหมือนกันไหม <laughs> ฮึบ ฮึบเอาเอาเอา กดหลายตัวมากเลยครับเราก็มีแค่2มือเนี่ย ฮึบ ไปไหนต่อตรงเนี้ย อ๋อเมื่อกี้กดไม่ทันเฉยๆมันก็ยากระดับนึงนะ โอ้ เสี่ยงได้เสี่ยง เสี่ยงได้เสี่ยงน้องลงพื้นก่อนอย่างปลอดภัยโอเค ฮึบ หวังว่ามันจะคุ้มค่านะ โอ้อะไรวะน้า ไปจ้ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูก็ซิ่งเลยวะ อุ้ย เอออะไรอะ โดดดิหนู โอ้ยไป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  ไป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  ไปไปเลยไปเลยยาวๆหนู โอ้ โอ้ยพี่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 โอ้ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยยักษ์ ใช่คนที่มาช่วยเราไม่ใช่นี่ คนที่มาช่วยเราข้างหลังมีเหตุ เราต้องช่วยเขาเหรอทำไมอ่ะ หึ ช่วยก็ช่วยแหละไม่มีปัญหาครับรอแป๊บนึงนะคุณผู้หญิง โอเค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 ไปเอากุญแจ เพื่ออะไรก็ยังไม่รู้เหตุผลนะ แต่ทำไปก่อนละกัน น้องเขาได้เนี่ย พี่แอบไว้ก่อนเลยพี่อ่ะ โอเคไปหนู เฮ้ยห้ามเหยียบกระดูกดิ ขอมุมมองที่ใช่ก่อนอ้าวเปลี่ยนมุมมองไม่ได้ ฮึบ ลงมาจ้า สุดยอดมืออย่างเบาอ่ะ ฮึบ มาแล้วพี่ สุดยอดไหม ไว้ใจนางได้เป้าก็ไม่รู้อ่ะพี่เอ้ย ลองดู ฮึบ เรียบร้อยเอาคันโยกขึ้น ชัวร์ อึ๊บ จัดเลยพี่ เฮ้ยนางเหมือนเจ็บนะจับท้องด้วยอ่ะ จะไปไหนอะเขาต้องรู้ทางออกแน่ๆเลยอะ โอ้เจ็บจริงด้วย เฮ้ยเรือปะน่ะ เฮ้ยอย่าเสียงดัง ว่าแล้ว เอาชิบหายดิอย่างเงี้ยเอ้ย เว้ง พี่ไปไหนวะ โอ้ย เอ้ยทางนี้ทางนี้พี่ขึ้นมาพี่อึ๊บ อะไรวะอะไรวะ รู้แล้ว เปิด เตรียมตัวเข้าไปได้เลย เปิดไว้พี่ เข้ามาเลยวิ่งเข้ามาดิ เฮ้ยติดหิน เข้ามาดิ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  ไม่ใช่แผนนี้ว่ะ อุ้ย เจ๊เขาขึ้นไปทางนู้นน่ะแต่เราไปไม่ได้หรอกไอ้นี่ก็ไม่เข้าหรอก คงจะหลงกลหรอก เฮ้ยข้างหลังคืออะไรอ่ะ อ๋อที่สะพานหักกลับมา
Hey, Nai!
ไม่มีแผนอยู่ในหัวเลยคืออะไรหรอ แต่พี่รู้แหละว่าต้องเรียกให้เบี่ยงเบนความสนใจไปอย่างละทางแต่ว่าเบี่ยงเบนเพื่ออะไร เนี่ยเจ๊ปีนแบบนี้เราปีนไม่ได้ ประตูนั้นก็เปิดไม่ได้หรอก เรียกมันไว้ก่อน เนี่ยพี่ไม่สามารถขึ้นตรงนี้ได้เลย มีทางเดียวหรอกมันติดกรงให้แน่ๆ เข้ามาด้วยกันแล้วเราวิ่งออก น้องยกไม่ไหว โหไม่ต้องเสี่ยงสุดๆเลยอะชีวิตน้องอะ ปึ๊บ แล้วพี่ขอเดาว่ามันเป็นวิธีนี้แหละ เฮ้ย โอ้โหเสี่ยงเลยอยู่ในกรงกระทำอยู่ในนี้ก็ยักษ์เนี่ย ฮึบต่อยฮู้ฮู้เอ้าโอ้โห ขอโทษ โอ้โหเวียงยังกับขนมปังไอ้บ้า เฮ้ย เนี่ยมันน่าจะวิ่งพุ่งเข้ามาเลยดิ เราต้องเข้าไปข้างในนั่นแหละแล้วเราต้องโยกออกไปให้ได้ อ๋อ บิงโก้ เฮ้ยว่าไง มาเลย โหแม่งมาดักฝั่งนี้ มาเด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  เข้ามาลูกพี่ เรียบร้อย โอเค ไปกว่า ไปเลยมาเรียเหรอ ผู้หญิงน่าชื่อมาเรียครับ เผ่าพันธุ์ของยักษ์ละมั้ง ชี้โอเค เหมือนเราจะช่วยมากกว่านะ ไปจ้าอึ๊บ อึ๊บ ได้ยัง ไม่ได้เหรอ อ๋อ โอเค อึ๊บ เออ อึ๊บ เอาอีกทีหนูฮึบ โอเค โอ้เสียงโคตรโหยหวนเลยอะ ไม่ได้ครับ ไม่ได้แล้วมันไม่ชี้ทางไปอ่ะไปทางไหนลูกพี่ ออตต่อ เข็นกลับมาก่อนป่ะ ต้องคิดทุกรอบทุกที่เลย ทางเดียวแหละเข็นกลับมาก่อนว่ะ อึ๊บ หมุน โอ้ยากยากยาก แล้วยังไงอ่ะเราถ้าเราไม่มีสองคนเราก็ไม่สามารถ ดันไอ้เครื่องนี้ได้อยู่ดี ถึงใจตัวนี้กลับมาอยู่จุดเริ่มต้นก็เถอะ หรือว่ามาเรียอาจจะดึงเราไปได้ เป็นไปได้ไหมฮึบมาเรียอ้าว เจ๊ทิ้งกันไปดื้อๆอย่างนี้เลยอ่ะโอ้ยเสียงนั่นก็น่ากลัวเกิน <laughs> คู่อยู่นั่นแหละโอ้ยเดินก็ชนโดดไม่ได้โอเคครับเอาเป็นว่า EP นี้เรามาจบกันตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณมาก